สวัสดีครับ นักสะสมอารมณ์ดีมีความรู้มาบอกกับสโลแกนที่ว่า ถึงไม่ซื้อไม่ขายแต่ช่วยให้รู้ ในสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยรู้เกี่ยวกับเหรียญและธนบัตร
ในคลิปนี้นะครับผมก็จะไม่ให้ความรู้นะครับผมเป็นเหรียญแปลกนะครับผมที่ระวังให้ดีนะครับ อาจจะเจอนะครับผมอาจจะราคาสูงเป็นหมื่นบาทต่อ1เหรียญนะครับเหรียญแปลกแบบที่ผมจะว่าต่อไปนี้นะครับผมเป็นเหรียญแปลกชนิดราคา10 บาทนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดชมในคลิปใหม่ๆครับผมถ้าท่านเจอนะครับผมเหรียญแปลกแบบนี้นะครับผมในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีป้องกันนะครับไม่ให้ท่านซื้อนะครับผมเพราะว่า ไม่ใช่เหรียญแปลกนะครับแต่เป็นเหรียญที่ดัดแปลงมานะครับผมอาจจะมีใครนะครับผมที่จะมาหลอกขายให้กับท่านนะครับผมซึ่งท่านก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบสะสมเหรียญแปลกนะครับผมแต่อาจจะยังศึกษาไม่ดีพอนะครับ ในคลิปนี้ผมก็เลยจะไม่ให้ความรู้นะครับถ้าท่านเจอเหรียญแบบนี้นะครับผมไม่ใช่เหรียญแปลกอะไรนะครับผมแต่เป็นวงขอบนอกของเหรียญชนิดราคา10 บาท2สีนะครับที่ถูกนำไส้ในออกไปนะครับผมให้เหลือแต่วงขอบนอกแบบนี้นะครับผมที่เป็นสีเงินนะครับแบบที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพปกตินะครับผม เหรียญชนิดราคา10 บาท2สีที่เป็นปกตินะครับ ครับเห็นไหมครับถ้าปกติแล้วก็จะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะมีวงขอบนอกนะครับที่เป็นสีเงินนะครับแล้วก็จะมีไส้ในนะครับผมที่เป็นสีทองเหลืองนะครับ แต่ถ้านำไส้ในออกนะครับผมก็จะเหลือแต่วงขอบนอกนะครับ ก็ให้ทุกท่านสังเกตให้ดีนะครับผมถ้ามีคนมาเสนอขายท่านนะครับผม ว่าเป็นเหรียญแปลกนะครับผมอาจจะเสนอขายท่านในราคาเป็นหมื่นบาทนะครับผม ท่านอย่าซื้อนะครับเพราะว่าไม่ใช่เหรียญแปลกอะไรนะครับผมเป็นเหรียญปกตินะครับแต่ถูกนำไส้ในออกไปนะครับผมให้เหลือแต่วงขอบนอกนะครับผม ก็ที่ผมได้ทำคลิปให้ความรู้ในคลิปนี้ขึ้นมานะครับผม ในส่วนเรื่องนี้นะครับผมก็เพราะว่านะครับผม พี่ๆเพื่อนๆน้องๆบางท่านอาจจะเป็นนักสะสมมือใหม่นะครับผมและก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบสะสมเหรียญแปลกนะครับผมแต่อาจจะยังศึกษาไม่ดีพอนะครับว่าเหรียญแปลกที่แท้จริงนั้นต้องเป็นแบบไหนนะครับผมที่แปลกจากการผลิตผิดพลาดมานะครับผมก็หวังว่าทุกท่านก็จะได้ความรู้นะครับในคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ